กดตอบแล้วครับ
กดตอบแล้วค่ะ
ถูกเพื่อเป็นแชมป์ เป็นคำตอบที่ ที่
พวกเราจะตั้งใจแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้แน่นอน
ทีมของเรานะครับจะไม่ทำให้ศิษย์เก่าเสียใจแน่นอนครับ
มันไม่มีโจทย์ที่ยากไปครับมันมีแต่ใจที่อ่อนแอครับ
ทุกครั้งที่ผมยืนอยู่ตรงนั้นและกดมันคือจุดจบ
Perfect score
แล้วคิดทันภายในสามวินาที
จงหาว่าจะวิ่งไปถึงตัวผีชุดดำในกี่นาที
ระยะจากนี้ไปนี่ห้าสิบเมตร
ไขรหัสสี่ตัวออกมาให้ได้
คนนี้คนนี้ไม่ธรรมดานะ
สตีวิทไงหนูไม่คุ้นหูกันหน่อยเหรอ เอ้ยหนูขอใหม่หนูขอใหม่หนูขอใหม่